ครับสวัสดีครับผมชื่อเบิร์ดครับเป็น HR บริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนนะครับ
สวัสดีครับคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตวันนี้มีตำแหน่งอะไรมาร่วม
ครับ
search challenge กับเราครับ
ก็ ตำแหน่งที่จะมา challenge ก็จะเป็นตำแหน่ง Marketing Executive อะครับ
โอเค
เป็นตำแหน่งเลขานุการฝ่ายการตลาดครับ
โจทย์เป็นยังไงบ้างครับ ลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ โจทย์หลักๆที่เราต้องการคุณสมบัติต้องการผู้หญิงครับอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีครับประสบการณ์อย่างน้อย สามถึงห้า ปีเคยทำงานเกี่ยวกับ Sales and Marketing แล้วก็มีประสบการณ์สายงานการตลาดมีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจสายงานก่อสร้างครับทักษะหลักๆก็อยากได้คนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีพอสมควรแล้วก็ถ้ามีคะแนนโทอีกอะไรเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับของคุณสุภวัฒน์จะตรงตัวเลยเป็น
ได้ครับ
Marketing Executive นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวดูกันจำนวนนะครับทวนเหมือนเดิมนะครับ เวลาพิมพ์ตำแหน่งไปปุ๊บมันจะมี choice ให้ชื่อไหนคนใช้เยอะใช้น้อย อันนี้ขึ้นมา choice แรกเลย สี่หมื่น เดี๋ยวเราติ๊กได้เลยนะครับ
ครับแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ เวลาที่เราใส่ชื่อตำแหน่งเข้าไปอะครับระบบนะครับมันจะใช้ชื่อตำแหน่งที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยไปจับกับประสบการณ์ผู้สมัครที่เขาเคยทำมานะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราพิมพ์ชื่อตำแหน่งงานเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบจะมีการจับคู่ synonym นะครับคำที่มีความหมายเหมือนกันขึ้นมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราพิมพ์แค่ Marketing Executive เข้าไปคำเดียวเนี่ยระบบมันจะไปเลือกตำแหน่งงานที่ใกล้เคียงกันมาให้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนหลอดไฟตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับทุกตำแหน่งเลย คือเราแนะนำให้เลือกให้ครอบคลุม อันนี้ระบบมันจะหาชื่อที่ใกล้เคียงนะครับ หรือเป็นชื่อที่บริษัทอื่นอาจจะใช้กัน แนะนำให้เลือกให้ครอบคลุมไว้ก่อน เพราะสุดท้ายตัด choice ด้วย keyword และ filter นะครับเพราะฉะนั้นของคุณสุภวัฒน์ถามนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้าเป็น marketing communication digital marketing online marketing trade marketing หรือ business development officer เอง ถ้าเป็นสาย marketing น่าจะได้หมดไหมครับ
โอเคครับก็อยู่
นะฮะงั้นเดี๋ยว
หลักๆก็อยู่เซลล์และ marketing ครับแต่ก็มีหลักๆอยู่
อ๋อ
engineer ได้ก็ดีครับ scope งานเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมนะครับ
หมายถึงอันนี้มันเป็น Marketing แต่ไป scope งาน Engineer เพราะว่าอะไรนะ
ก็ของบริษัทเราดูแลเกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรมก่อสร้างก็อยากได้คนที่มีเกี่ยวกับทำงานด้านสายวิศวกรรมมาเข้าร่วมงานด้วยครับ
โอเคแต่ว่าต้องถามคุณสุภวัฒน์นิดนึง
อืม
มาจากสายงานวิศวะ หรือมาจากธุรกิจที่เกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ
ถ้าจบวิศวกรรมได้ก็โอเคครับ
โอเคอ่ะ โอเค
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูพี่ป๊อป
โอเค
คือเราเอาคนทำ marketing ที่จบวิศวะนะใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองกันดู แต่เบื้องต้นเดี๋ยวอาจจะพิมพ์ Sales and Marketing เพิ่มให้นิดนึงนะครับ ที่คุณสุภวัฒน์อยากได้ ถ้าชื่อไม่มีอยู่ใน choice เราพิมพ์เองได้นะครับ เช่นอยากได้คนจาก Sales and Marketing นะครับ เดี๋ยวอาจจะเติม S ตรง Sales ให้นิดนึงนะครับ Sales and Marketing Officer นะครับ แล้วลองเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย and ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนี่แก้
ครับ
Officer นิดนึงครับ โอเคนะครับมันอาจจะไปอยู่ใน
โอเค
synonym แล้ว น่าจะน่าจะ
อ่าใช่ใช่พี่ว่ามันไปอยู่ใน synonym ของพวกแบบ business develop อะไรพวกนี้น่าน่าจะอยู่ใน synonym แล้วก็
ใช่น่าจะไปซับใน synonym ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เดี๋ยวมาที่ keyword นิดนึง แต่จริงๆ keyword ของคุณสุภวัฒน์มี specific ไหม เพราะว่าถ้าเป็นคณะกับภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะไปกรองที่ฟิลเตอร์
ใช่
ของคุณสุภวัฒน์มี skill หรือ responsibility ที่เป็น must ไหมครับ
ก็คะแนนโทอีกเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอเคแปลว่าตัวเนื้องานนะครับขอแค่เป็นเซลล์กับ marketing หรือว่าเป็น marketing มาก็ได้ถูกไหมครับอย่าง
ใช่ครับ
เพราะว่านี้คือเขาเป็นคนที่อาจจะทำได้หลายๆอย่างในในฟังก์ชันของ marketing อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะไปกรองที่ฟิลเตอร์เลย ดี
ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราข้ามเรื่อง
ไม่ได้มี
keyword ไปก่อนดีไหมน้องป๊อปแต่ว่าเสริมนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการใส่ keyword เนี่ยถ้าเป็นตำแหน่งอื่นนะครับเราใส่ keyword คำไหนระบบมันก็จะไปหาคำคำนั้นที่มีอยู่ในเรซูเม่ให้
เพื่อตัด choice เบื้องต้นเดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับ ห้าหมื่น ตอนนี้มันจะมาทุกชื่อเลยที่เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น business development marketing แต่ไฮไลท์ชื่อที่เราเลือกให้
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูที่ keyword นิดนึง ทีละจุดสำคัญสุดภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็วุฒิ
โอเค ที่ต้องจบ engineer ถูกไหมครับที่คุณหัวอยากได้
วุฒิการศึกษาจบ engineer จบบริหารครับ
จบ engineer ได้จบบริหารได้
แล้วก็เพศหญิงครับ
ได้ครับมีสามตัวกรองนะครับในการเลือกเทคนิคนะครับทุกท่านเวลาที่เรามีสามตัวกรองมีสามเงื่อนไขแบบนี้อย่าเพิ่งไปเลือกพร้อมกันทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าตัวกรองไหนที่ทำให้ได้ผลน้อยทิปก็คือค่อยๆเลือกทีละตัวอย่างตัวกรองที่ง่ายที่สุดนะครับเราเลือกเพศก่อนน้องป๊อปอ่าอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกผู้หญิงนะครับเราก็กดได้เลยนะครับแล้ว
เดี๋ยวดูผลลัพธ์
เลือกตัวกรองหนึ่งตัวและดูผลหนึ่งทีนะครับมันก็จะทำให้ในส่วนของการเลือกเนี่ยรู้เลยว่า ห้าหมื่น เป็นผู้หญิงอย่างเดียวเหลือเท่าไหร่นะครับอ่างี้หายไปครึ่งหนึ่งเหลือ สามหมื่น แล้วก็ค่อยมากรองอีกตัวหนึ่งนะครับคือทักษะภาษาใช่ไหมครับคุณสุวัฒน์
โทอีก
ใช่
อีกนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบหรือจบนอกได้ถูกไหมครับจบนอกจบอินเตอร์ได้
ครับคะแนนโทอีกเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอเคเดี๋ยวผมเสริมทุกท่านนะครับเวลาที่เราเลือกตัวคะแนน โทอิค ตรงนี้ไปนะครับระบบเนี่ยมันจะไปดูมาให้เลยว่าคนไหนเนี่ยที่มีคะแนน โทอิค มากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับก็จะจับมาให้เป๊ะๆเลยโดยที่ข้างในครับ HR ไม่ต้องไปนั่งบวกเลขเองนะครับ
แต่เราจะเลือกตัวนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
คุณสุภวัฒน์ทั้งอินเตอร์ทั้งจบนอกโอเคนะครับ
โอเคครับแล้วก็สามารถเจาะจง research อย่างเช่นงาน hobby งานอดิเรกได้ไหมครับ
ได้ครับลองดูคะแนน โทอิค ก่อนไหมน้องป๊อป
อ่าเดี๋ยวเราลองดูทีละ
ได้
step เดี๋ยวคุณสุภวัฒน์รอนิดนึงเดี๋ยวเราดูคะแนนภาษาอังกฤษก่อนว่าเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะครับอย่าลืมว่า
อ่า
สามหมื่น ที่เป็นผู้หญิงแล้วนะครับแล้วเรากรองเรื่องภาษาไปเนี่ยตอนนี้เหลือ เก้าร้อยแปดสิบหก เก้าร้อยแปดสิบหก ที่โทอีกต้องเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบหรือจบหลักสูตรนานาชาติหรือจบต่างประเทศนะครับตอนนี้จะเหลือ
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบหก เน้นๆที่เป็นผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวเราลองสไลด์ดูนิดนึงนะครับนะครับอ่ะเช็คเพื่อความชัวร์ไหมครับพี่ป๊อปสักหน่อย
ได้ครับลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ
ไปดูข้างในนะครับ
อย่างนี้ก็ได้เป็นเคสของคนที่เจอจบนอกใช่
เคสจบต่างประเทศ นะครับ
นี้จบที่อินเดียนะครับ
จบที่อินเดียอาจจะไม่มีคะแนนก็ได้แต่จบที่อินเดียแล้วก็จะจับมาให้แต่จริงๆโทอีกถึงด้วยนะคนนี้
ครับ
แปดร้อยยี่สิบอ่ะสบายหรือเรื่องของภาษานะครับทีนี้คุณสุภวัฒน์จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าให้ดีเลยก็คือจบ engineer
หลักๆก็ engineer ครับแล้วก็สายงานบริหารธุรกิจครับ
กับบริหาร
โอเค
ใช่ครับ
งั้นเราเลือกตัวคณะในสายงานที่เป็นจบ engineer ก่อนนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเลือกคณะในสายงานก็วิศวกรนะครับอันนี้วิศวกรทั้งหมดได้เลยนะครับคุณสุภวัฒน์
ครับ
ใช่ครับ
สำหรับท่านอื่นถ้าไปหาตำแหน่งเกี่ยวกับวิศวะอยากเจาะจงไปเจาะจงกันได้นะครับแต่ของคุณสุภวัฒน์เดี๋ยวเราเลือกวิศวกรทั้งหมดแล้วก็ถ้าบริหารเนี่ยคือจริงๆเลือกเป็นการตลาดได้
ใช่
ขายก็ได้แต่ในเคสนี้หา marketing เราเลือกเป็นการตลาดดีไหมครับพี่ป๊อป
คือจริงๆพี่แนะนำแบบนี้นะครับแนะนำคุณสุวัสด์ว่าคือด้วยความที่ตัวกรองมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดถ้าเราอยากดูเฉพาะคนที่จบ engineer ก่อนเราก็ดูคนที่จบ engineer ก่อนให้จบแล้วถ้าจบ engineer ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าโอเคเราอยากจะไปดูกลุ่มของคนที่เป็นบริหารเพิ่มเราก็ค่อยไปดูอีก session หนึ่งที่เป็นของบริหารจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเลือกบริหารไปด้วยพร้อมกันกับคนที่จบ engineer เนี่ยบางทีมันตีกันนะครับเลือก engineer ก่อนดีกว่าครับ
โอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยวดูทีละอันเพราะเดี๋ยวมันปนกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วลองดูผล
ดูผลลัพธ์นิดหนึ่ง
เวลาที่กรองตรงนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ชื่อตำแหน่งเป็น Marketing นะครับจบ Engineer แล้วเป็นผู้หญิงแล้วก็ TOEIC เกินเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับเหตุผลที่เราให้มีการกรองเงื่อนไขทีละตัวนะครับเพราะเราจะรู้ว่าเงื่อนไขไหนมันทำให้เราได้คนเยอะหรือคนน้อยนะครับ
ใช่บ้างเราจะได้รู้ว่าอ๋อคนที่จบวิศวะแล้วเป็นผู้หญิงแล้วโทอีกถึงนี่มันน่าจะไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้จริงๆถือว่าจำนวนมันก็ยังพอเยอะพอมีอยู่นะครับแปดสิบคน
ครับ ครับแปดสิบกว่าคน
นะครับอย่าลืมว่า แปดสิบเอ็ด คนนี้ภาษาอังกฤษได้เป็นเพศหญิงและจบ Engineer เดี๋ยวดูทางขวาให้นิดนึงนะครับว่าตรงนี้เขาจะมีเมื่อกี้เราเลือก
ครับ ครับ
Engineer อย่างเดียวไหมครับพี่ป๊อป
ใช่ครับใช่ก็อย่างนี้ก็คือลองลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับอ่ะอย่างเงี้ยจบปริญญาโทนวัตกรรมนะครับก็อยู่ในสาย engineer ลงมาด้านล่างนะครับอันนี้ก็จบตรี engineer
อ่าอ่าอย่างนี้วิศวกรรมศาสตร์เน้นๆนะครับ
ครับ ครับแล้วก็จบโทบริหารอ่ะผมคิดว่าโปรไฟล์แบบนี้น่าสนใจนะครับ
แล้วเดี๋ยวลองลงมาด้านล่างนิดนึงนะฮะอย่างนี้อ่า marketing นะครับชัดเจน
ครับจบตรี engineer แล้วไปต่อโทบริหารนะครับหรือโท engineer
วิศวะเคมีโอเคภาษา
ได้แล้วก็ปัจจุบันเป็นการตลาดนะครับโปรไฟล์แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณสุวัสดิ์
ถ้าคนนี้ก็โอเคครับน่าสนใจครับ
ประมาณนี้แต่ว่าพอดีมีท่านหนึ่งคอมเมนต์มานิดนึงนะครับถ้าเรียกผิดประทานโทษนะครับคุณบุญทริกแนะนำให้ใส่ keyword ด้วยจริงๆดีมากเพราะว่าเมื่อกี้เราเว้นไว้ใส่ keyword เป็น Market Analyst Market Executive Business Analyst จะช่วยเพิ่มขึ้นคุณสุภวัฒน์ลองดูไหมครับจากที่คุณบุญทริกแนะนำมา
ได้ครับลองดูก็ได้ครับ
ลองดูอ่ะเดี๋ยวทีมงานลองใส่ตามคำแนะนำของคุณบุญทริกไปด้วยดีครับเพราะว่าอันนี้มันก็อาจจะเจาะจงไปด้วยนิดนึงนะฮะเป็นเกี่ยวกับ Market Analyst นะครับ
ครับ
Business Analyst นะครับแต่คุณสุภวัฒน์มีคำอะไรอยากเพิ่มเติมเองด้วยไหมในเนื้องานที่เราอยากให้เขามีอะครับมันจะได้ไปจับ
อืมคอน construction ก็ได้ไหมครับ
อ๋อ
Construction
เราเหลือ industry ที่เรายังไม่ได้เลือกนะน้องป๊อป
ใช่ครับ
งั้นผมถามนิดนึงครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าผู้สมัครเขาไม่ได้มาจาก construction เป๊ะๆแต่ว่าเป็นโปรไฟล์ที่ค่อนข้างตรงเป็นผู้หญิงเจ็ดร้อยแล้วก็ได้ในส่วนจบ
ก็
engineer แบบนี้เราดูก่อนไหมครับหรือว่าเรา weight เปอร์เซ็นต์ของ industry หรือว่า weight เปอร์เซ็นต์กับภาษาอะไรอย่างนี้มากกว่ากัน
เรา ก็เราก็จะดูประวัติก่อนครับ
ครับแต่ industry จะเป็นเรื่องรองจากภาษากับเพศกับคณะอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืม
ครับใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวลองบันทึกผลให้นิดนึงนะครับอันนี้ให้ดูเป็น
อ่า
ครับ
ตัวอย่างนะฮะถ้าใส่ keyword เข้าไปมันจะแค่ตัด choice ลงมาสำหรับท่านอื่นนะครับแต่ว่าข้อมันจะไฮไลท์เนื้องานหรือคำเหล่านั้นไปด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันย่อยมามากเลยแต่ว่าเพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยมันจะต้องไปจับกับ
ครับ
keyword
ครับ
Market อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บริหารการตลาดนะครับ เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงนะครับ บี เอ เมื่อกี้มันไฮไลท์ บี เอ เพราะเราใส่ Business Analyst คนนี้เราใส่
ใช่
Construction เข้าไปคุณสุภวัฒน์ก็จะเจอคนที่มี Construction ระบบมันก็จะดึงขึ้นมาให้ก่อน
ครับ
แต่จริงๆอ่ะด้วยวิธีของตำแหน่งเนี้ยครับผมคิดว่าของคุณสุภวัฒน์ประมาณนี้เพราะว่า detail เราจะกรองเยอะแต่จริงๆอย่างที่พี่ป๊อปแนะนำถ้าบางอันยืดหยุ่นได้เราก็ค่อยปลดออกมันก็จะเจอคนเยอะขึ้นเอง
ครับ
แต่โดยรวมคุณสุภวัฒน์ happy ไหมครับกับวิธีประมาณนี้
ก็โอเคครับ happy ครับได้ครับ
โอเคนะครับถือว่า
ครับ
ครับ
นี่ลึกเลยนะเพราะว่ากรองทั้งโทอีกทั้งเพศหญิงทั้งคณะที่จบนะครับงั้นอาจจะฝากคุณสุภวัฒน์ลองไปเล่นเองต่อด้วย
ได้ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับ
ดีครับ
โอเคครับได้ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
คือจริงๆพี่ชอบเคสของคุณสุภวรรณนะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวความต้องการตัวตำแหน่งอาจจะไม่ยากเป็น Marketing ธรรมดาแต่ว่า require ตัว skill หรือว่า require ในส่วนของรายละเอียดเยอะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องดีนะน้องป๊อปยิ่งถ้าเรามี require แบบคุณสุวัสดิ์ที่ชัดเจนว่าอยากได้หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยตัวกรองของเรามันตอบโจทย์หมดนะครับ
นั่นน่ะใช่คำแนะนำสำหรับทุกท่านก็คือค่อยๆกรองครับเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้ที่บางทีมันน้อยมันไปน้อยที่คะแนนหรือว่ามันไปน้อยที่คณะหรือไปน้อยที่เพศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า
ค่อยๆกรอง